พี่เลิฟมาแล้วครับ พี่เลิฟ โอ้ มีแต่คันหล่อๆ เลยครับผม เดินทางปลอดภัยครับพี่น้อง เดินทางปลอดภัยครับ โอ้ จอดเทียบเลยครับ หล่อ หล่อครับ หล่อ หล่อจริง หล่อ หล่อแท้ หล่อ โอ้ สวยหล่อครับ ครับ เสี่ยอันก็มาครับ บังฝุ่น 3 เมตร
เร็วๆ อ่ะ โอ้ มันจะโจมเธอเลย มันจะแกนี่ลื่นจะรับ รถตามตะนุ่มมันเกิดเจ็บเลย
เจ๊รถชวน รถตามรถแก
เองเวลาเองถ่ายรูปอะ ให้มันเห็นไฟนี่สวยด้วย อย่าเอาแค่สีมันสวย ให้เห็นแบบเราไฟเรากระจกด้วย ถ่ายรูป โทรศัพท์ไอ้ขี้เกียจแต่งรูปอะไร ตอนนั้นกูแต่งโอ้ยถ่ายรูปโป๊ะ
นะ โอ้ แต่กว่าตึงอูเนาะ
เออ กูอูเสียน เนี่ย ชักสปูด โคตรตึง ติดทหารนี่ไงนี่ โคตรตึง นี่ ชักสปูด ติดทหารเลย
ให้มันเห็นป้ายแบบว่าถ่าย เออ มองมุมดูด้วยว่า เออ ถ่ายต้องไปถ่ายรับเพลิงเสด็จมาพัฒนาออกเถอะ ต้องเข้าใจการถ่ายรูปด้วย ไม่ใช่ว่าเอาแต่สวย เวลาถ่ายรูปรถมันเห็นว่า ไม่รู้ว่าเจอใครมันเข้าไม่ดูว่า
รอ เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยครับผม
เริ่มคนเลยนะ
เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้ มีน้ำไปด้วยสองแก้ว เดี๋ยวรอเลื่อนขบวนครับ แต่ละทีมงานครับ มืดฝนก็มา
ถ่ายรูปให้น้องหน่อย
<laughs> ท่อระเบิด ฝนก็มาครับ ฝน โอ้ รอ โอ้ ข้างใน โอ้ เครื่องใหม่สตาร์ทติดง่าย เดินทางปลอดภัยครับ งานเยอะไหมครับ งานเยอะไหม
งานช่วงนี้เงียบๆ อยู่ครับ รถยังไม่เข้าครับ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเยอะอยู่
ครับ ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
เจอกันที่อู่
คลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ